ติดตามธุรกิจ ติดตามธุรกิจ การติดตามธุรกิจทำเพื่อให้คุณมั่นใจว่ามันยังเดินไปถูกทิศ ถูกทางและถึงเป้าหมายเป็นขั้นเป็นตอนหรือไม่ คุณจะต้องทำตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะบริการลูกค้าแต่ละคนอย่างไร รีครูทผู้จำหน่ายอิสระคนใด เงินแต่ละบาทที่หาได้ทุกๆอย่างเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ทั้งสิ้น เพราะว่ามันจะทำให้คุณเข้าใกล้ความฝันแห่งความสำเร็จไปทุกขนาด เมื่อคุณเริ่มตั้งเป้าหมาย คุณจะเห็นว่าเส้นทางที่เดินไปมันจะคดเคี้ยวคดโค้งแต่ไม่คดโกงอย่างไร การที่คิดว่ามันจะพุ่งตรงอย่างรวดเร็วไปสู่จุดหมายปลายทางเลยนั้น บางครั้งมันก็จะชะลอตัวลง หรือบางครั้งทิศทางก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่คุณตัดสินใจ แต่การที่คุณจะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดขนาดใหญ่ๆได้นั้น คุณสามารถถามตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้ คือ ผู้จำหน่ายอิสระศูนย์ธุรกิจ หรือดาวไลน์ในชั้นแรกที่ต่อตรงจากฉันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลกี่คน ใครบ้าง ฉันต้องการเพิ่มสินค้าที่มีอยู่ในรายการของบริษัทอีกไหม ฉันควรจะขยายตัวออกไปสู่ภูมิภาคอื่นๆ หรือจำกัดอยู่เพียงในท้องถิ่น ฉันควรเข้าร่วมกับธุรกิจ MLM คนอื่นๆ เพื่อร่วมกันโปรโมทใหม่ ฉันสามารถให้บริการได้เต็มความต้องการของตลาดหรือเปล่า มีเป้าหมายการตลาดอื่นๆที่ฉันควรพิจารณาอีกไหม มีโอกาสใหม่อะไรบ้างที่ฉันควรจะแสวงหา ลำดับความสำคัญส่วนตัวของฉันมีอะไรบ้าง อะไรที่ดูเหมือนจะเป็นความท้าทายใหม่ๆสำหรับฉัน เหล่านี้เป็นตัวอย่างบางประการที่คุณสามารถนำมาพิจารณาได้ และหากคุณมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ ก็ไม่ต้องลังเลที่จะคิดจะทำ เพื่อให้ชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าไปให้สมกับที่ตั้งใจมาอยู่ในธุรกิจนี้